สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิ่งและท่านผู้มีเกียรติครับผมทนงศักดิ์ ศุภทรัพย์นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันแรกของปีที่สองของขบวนรถไฟสายสุขภาพนะครับ bogie99 นะครับซึ่งขบวนแรกนั้นขับเคลื่อนเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนลุมนะครับ วันนี้เป็นวันแรก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรกของปีที่สองของขบวนโบกี้99 ที่จากกรุงเทพนะครับเราขับเคลื่อนมาถึงจังหวัดอุดรธานีนะครับบริเวณหนองประจักษ์โดยได้รับคำท้านะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรนะครับไปรับคำท้ามาจากขบวนโบกี้99ไตรมิตรวิทยาลัยนะครับ ขบวนโบกี้99ขบวนนี้มีความพิเศษนะครับจะมีผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่เคยป่วยมะเร็งมาก่อนนะครับเป็นมะเร็งมาก่อนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายโดยใช้การวิ่งโดยใช้ชื่อทีมว่า Stronger Than Cancer นะครับ
มะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ปิดทวารแล้ว ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้ไส้อยู่ข้างหน้าท้อง
ทำไมถึงมาวิ่งอะครับ
วิ่งด้วยความมั่นใจค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่ได้ ยี่สิบห้า ปีเพราะการออกกำลังกาย
เป็นไงครับฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์แพทย์มะเร็งที่อุดรธานีเนี่ยนำผู้ป่วยมะเร็งในทีมของ Stronger Than Cancer มาวิ่งนะครับเคยนำไปวิ่งในงานอื่นแต่ว่ามาวิ่งโบกี้เนี่ยมันมีความแตกต่างไหมครับในในส่วนของผู้ป่วยมะเร็ง
ความสนุกสนาน แรงบันดาลใจผมว่าเขามากขึ้นเพราะเขาได้เจออีกกลุ่มโรคเรื้อรังกลุ่มอื่น
ครับ
มีการชักชวนกันให้เขามาวิ่ง แล้วก็ตัวเขาเหมือนกับเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
บอกว่าเขาขนาดเป็นโรคมะเร็งเขายังสามารถวิ่งได้
อืม
คนกลุ่มอื่นก็สามารถเข้ามาร่วมกับการวิ่งนี้ได้เหมือนกันครับ
เก่งมากครับ เก่งมากเลยครับ
ตัวเลขวันนี้นะครับการวิ่งของเราวันนี้ ห้า กิโลเมตรของเราทำสำเร็จแล้ว แต่จำนวนตัวเลข เก้าสิบเก้า คนนั้นเกินแน่นอนตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เลขสวยมากครับ ห้า หก เจ็ด ห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
โบกี้ ninety-nine อุดรธานีเปิดเปิด